แต่เขายังไม่โตนะคะเพื่อนๆเราเลือกเอาลูกที่โตๆเนาะกับข้าวกันนะคะมะเขือออกลูกเยอะเลยค่ะทุกคน ด้านบนเนาะ แต่เขายังไม่โตนะคะเพื่อนๆเราเลือกเอาลูกที่โตๆเนาะเพื่อนเก็บพริกไปด้วยเนาะ เพราะว่าเราจะไปป่นปลานะคะ อันนี้ก็ยังไม่โตเนาะลูกนี้ โน่นด้านบนเยอะเลยยังไม่โตเนาะ นี่ลูกนี้ก็โตแล้วเนาะ นี่มาจะเอาไปป่นเนาะ เอาไปป่นนะคะเพื่อนๆนี่จะไปป่นนะคะเพื่อนๆไปป่นเนาะ มีมดค่ะมีมด นี่มาจะไปป่นใส่ปลาเนาะ เอ้าลูกนี้ก็ได้แล้วแค่นี้แหละพอแล้วเนาะ เราจะไปทำกับข้าวกันนะคะเพื่อนๆวันนี้แค่นี้เนาะสวัสดีนะคะทุกคน ดูด้านล่าง อ๋อด้านล่างก็มีเนาะ นี่ด้านล่างเพื่อนๆมาดูด้านล่างนี่ มาเก็บด้วยกันนะต้นเดียวนะนี่ทุกคนต้นเดียวนะนี่ เพื่อนๆดู7-8 ลูก7 ลูกแล้วเนาะ หมดแล้วเนาะค่ะเนาะ ต้นเดียวนะนี่ทุกคนต้นเดียวนะนี่ เพื่อนๆดู7-8 ลูก7 ลูกแล้วเนาะ หมดแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่เก็บ แล้วก็มีพริกด้วยนะครับ หมดแล้วเดี๋ยวมาจะเก็บพริกนะคะนี่ เก็บพริกนะคะทุกคน ส่วนหลัง นี่เพื่อนๆดูสิ แดงเต็มเลยเนาะ แต่ยายมาจะเอาเฉพาะลูกแดงเนาะ ใส่ปลานะทุกคน นี่ค่ะ หาช่วยกันเพื่อนๆหาช่วยกันมีอีกไหม ลูกดิบๆแล้วก็เอาไว้ให้เขาเหลือแดงเนาะ เต็มเลยค่ะเก็บได้แล้วลูกนี่ นี่ค่ะ พอป่นแล้วเพื่อนๆแค่นี้ นี่ลูกนี้ก็โตแล้วเนาะ นี่มาจะเอาไปป่นเนาะ เอาไปป่นนะคะเพื่อนๆนี่แล้วเพื่อนๆเขาเผ็ดเนาะ ไม่เอาเยอะนะคนจะไปป่นนะคะเพื่อนๆไปป่นเนาะ มีมดค่ะมีมด นี่ลูกนี้ก็โตแล้วเนาะ ยายมาจะเอาไปป่นเนาะ เอาไปป่นนะคะเพื่อนๆนี่ หมดแล้วเดี๋ยวยายมาจะเก็บพริกนะคะนี่ เก็บพริกนะคะทุกคน ส่วนหลังเพื่อนเก็บพริกไปด้วยเนาะ เพราะว่าเราจะไปป่นปลานะคะ อันนี้ก็ยังไม่โตเนาะลูกนี้ โน่นด้านบนเยอะเลยยังไม่โตเนาะ ยายมาจะไปป่นใส่ปลาเนาะ เอ้าลูกนี้ก็ เพื่อนๆดูมีมดเนาะมดขึ้นเต็มเลย มดแดงมาจากไหนเยอะเลย อ่ะ นี่ลูกนี้อีกลูกหนึ่งเพื่อนๆเห็นแล้วยัง นี่ลูกนี้ เก็บเลยค่ะเก็บเลยเดี๋ยวมันจะแก่เนาะค่ะเนาะ นี่ได้แล้วสวัสดีค่ะเดี๋ยวเราไปทำ หมดแล้วเดี๋ยวยายมาจะเก็บพริกนะคะนี่ เก็บพริกนะคะทุกคน ส่วนหลังมะเขือออกลูกเยอะเลยค่ะทุกคน ด้านบนเนาะ แต่เขายังไม่โตนะคะเพื่อนๆเราเลือกเอาลูกที่โตๆเนาะ ต้นเดียวนะนี่ทุกคนต้นเดียวนะนี่ เพื่อนๆดู7-8 ลูก7 ลูกแล้วเนาะ หมดแล้วเนาะค่ะเนาะ ต้นเดียวนะนี่ทุกคนต้นเดียวนะนี่ เพื่อนๆดู7-8 ลูก7 ลูกแล้วเนาะ หมดแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ลูกนี้อีกลูกหนึ่งเพื่อนๆเห็นแล้วยัง นี่ลูกนี้ เก็บเลยค่ะเก็บเลยเดี๋ยวมันจะแก่เนาะค่ะเนาะเพื่อนเก็บพริกไปด้วยเนาะ เพราะว่าเราจะไปป่นปลานะคะ อันนี้ก็ยังไม่โตเนาะลูกนี้ โน่นด้านบนเยอะเลยยังไม่โตเนาะ กับข้าวกันนะคะเพื่อนเก็บพริกไปด้วยเนาะ เพราะว่าเราจะไปป่นปลานะคะ อันนี้ก็ยังไม่โตเนาะลูกนี้ โน่นด้านบนเยอะเลยยังไม่โตเนาะ เพื่อนเก็บพริกไปด้วยเนาะ เพราะว่าเราจะไปป่นปลานะคะ อันนี้ก็ยังไม่โตเนาะลูกนี้ โน่นด้านบนเยอะเลยยังไม่โตเนาะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆยายมายพาเพื่อนๆมาเก็บมะเขือเนาะ มีมดด้วยทุกคน มะเขือยายมายมีมดด้วยนะ ยายมายจะ หมดแล้วเดี๋ยวยายมายจะเก็บพริกนะคะนี่ เก็บพริกนะคะทุกคน ส่วนหลังต้นเดียวนะนี่ทุกคนต้นเดียวนะนี่ เพื่อนๆดู7-8 ลูก7 ลูกแล้วเนาะ หมดแล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วเพื่อนๆเขาเผ็ดเนาะ ไม่เอาเยอะนะคนค่ะทุกคน นี่ แล้วก็ลูกนี้ด้วยเนาะ ลูกนี้ก็ได้แล้วแค่นี้แหละพอแล้วเนาะ เราจะไปทำกับข้าวกันนะคะเพื่อนๆวันนี้แค่นี้เนาะสวัสดีนะคะทุกคน สวัสดีค่ะเพื่อนๆยายมายพาเพื่อนๆมาเก็บมะเขือเนาะ มีมดด้วยทุกคน มะเขือยายมายมีมดด้วยนะ ยายมายจะเอาไปป่นนะคะเพื่อนๆ ไปป่นเนาะ มีมดค่ะมีมด ค่ะทุกคน นี่ แล้วก็ลูกนี้ด้วยเนาะ ลูกนี้ก็เพื่อนเก็บพริกไปด้วยเนาะ เพราะว่าเราจะไปป่นปลานะคะ อันนี้ก็ยังไม่โตเนาะลูกนี้ นู่นด้านบนเยอะเลยยังไม่โตเนาะ ลูกดิบๆแล้วก็เอาไว้ให้เขาเหลือแดงเนาะ เต็มเลยค่ะบ้านนะคะทุกคนอยู่หลังบ้านไม่มาเนี่ย นี่เก็บพริกไปใส่ป่นด้วยเนาะ พริกขี้เหนียวเราไม่ได้เอาเยอะเอาไปป่นนะคะเพื่อนๆ ไปป่นเนาะ มีมดค่ะมีมด นี่ได้แล้วสวัสดีค่ะเดี๋ยวเราไปทำ นี่เพื่อนๆดูสิ แดงเต็มเลยเนาะ แต่ยายมายจะเอาเฉพาะลูกแดงเนาะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆยายมายพาเพื่อนๆมาเก็บมะเขือเนาะ มีมดด้วยทุกคน มะเขือยายมายมีมดด้วยนะ ยายมายจะ นี่เก็บ แล้วก็มีพริกด้วยนะครับ นี่เพื่อนๆดูสิ แดงเต็มเลยเนาะ แต่ยายมายจะเอาเฉพาะลูกแดงเนาะ ลูกดิบๆแล้วก็เอาไว้ให้เขาเหลือแดงเนาะ เต็มเลยค่ะแล้วเพื่อนๆเขาเผ็ดเนาะ ไม่เอาเยอะนะคน นี่เพื่อนๆดูสิ แดงเต็มเลยเนาะ แต่ยายมายจะเอาเฉพาะลูกแดงเนาะค่ะทุกคน นี่ แล้วก็ลูกนี้ด้วยเนาะ ลูกนี้ก็กับข้าวกันนะคะแดงไม่อร่อยเนาะ นี่เม็ดลูกเล็กๆเต็มเลยนะดอกเต็มเลยเพื่อนๆนี่ดอกเต็มเลยเนาะ ยายมายจะเอาไปป่นเก็บได้แล้วลูกนี้ นี่ค่ะ พอป่นแล้วเพื่อนๆแค่นี้ ยายมายจะไปป่นใส่ปลาเนาะ เอ้าลูกนี้ก็ได้แล้วแค่นี้แหละพอแล้วเนาะ เราจะไปทำกับข้าวกันนะคะเพื่อนๆวันนี้แค่นี้เนาะสวัสดีนะคะทุกคนแล้วเพื่อนๆเขาเผ็ดเนาะ ไม่เอาเยอะนะคน ได้3 ลูกแล้ว ดูอีกซี่มีอีกไหม ค่ะทุกคน นี่ แล้วก็ลูกนี้ด้วยเนาะ ลูกนี้ก็สวัสดีค่ะเพื่อนๆยายมายพาเพื่อนๆมาเก็บมะเขือเนาะ มีมดด้วยทุกคน มะเขือยายมายมีมดด้วยนะ ยายมายจะกับข้าวกันนะคะ นี่ลูกนี้ก็โตแล้วเนาะ ยายมายจะเอาไปป่นเนาะ เอาไปป่นนะคะเพื่อนๆ นี่ลูกนี้ก็โตแล้วเนาะ ยายมายจะเอาไปป่นเนาะ เอาไปป่นนะคะเพื่อนๆ นี่เพื่อนๆดูสิ แดงเต็มเลยเนาะ แต่ยายมายจะเอาเฉพาะลูกแดงเนาะมะเขือออกลูกเยอะเลยค่ะทุกคน ด้านบนเนาะ